ขอต้อนรับเข้าสู่ YY Story ช่องนี้มีแต่ YangYang ค่ะ สวัสดี มันค่อนข้างจะมีน้อยมากนะคะ เพราะว่าวิดีโอที่ถูกนำมาเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ย แฟนคลับเขาไปซื้อมาอีกทีนึง จากคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่ารอยเตอร์ คนกลุ่มนี้เป็นนักแอบถ่ายมืองานก็จะใส่เสื้อตัวนอกให้เขาค่ะ เป็นเสื้อผ้าที่ทำขึ้นมาโดยเฉพาะ ให้เหมาะสมกับแต่ละฉากค่ะ ลักษณะและสีสันของเสื้อผ้าก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ การถ่ายทำฉากที่2 เสื้อผ้าเปลี่ยนเป็นสีดำ ฉากนี้ค่อนข้างอันตรายค่ะ เพราะต้องขึ้นไปถ่ายทำบนหลังคา บางครั้งก็ก้าวพลาด บางครั้งก็เซจนเกือบจะล้ม ในความรู้สึกส่วนตัวป้าคิดว่า การถ่ายทำฉากนี้ไม่โอเคเลย ถึงแม้จะมีคนดูแลอย่างใกล้ชิด แต่เท่าที่ป้าดูจากคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยนะคะ คือไม่มีอุปกรณ์ safety เพื่อป้องกันการตกจากหลังคาค่ะ การถ่ายทำแต่ละฉากจะใช้เวลาประมาณ 3-5 วัน ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของแต่ละฉากนะคะ ฉากไหนที่ถ่ายทำด้วยความยากลำบาก ก็จะใช้เวลาหลายวันค่ะ อย่างเช่นฉากนี้ที่นั่งอยู่บนหลังคานี่นะคะ ใช้เวลาในการถ่ายทำ1วันค่ะ ใจเหมือนซีรีส์ที่เขาเคยแสดงมาแล้ว ถึงจะเป็นเสื้อผ้าที่ดูเรียบง่าย แต่สง่างาม แล้วก็สมกับบุคลิกของตัวละครนะคะ ความรู้สึกส่วนตัวนะ ป้าชอบฉากนี้มากๆ เพราะว่าเขาดูมีออร่า แล้วก็แก้มป่องด้วย ป้าอยากให้คุณผู้ชมดูวิดีโอแบบสบายๆ ไม่ต้องลงรายละเอียดอะไรเยอะนะคะ ดูไปเพื่อความบันเทิงแล้วก็ดูให้เรามีความสุขค่ะ สำหรับเรื่องราวต่างๆใน EP นี้ ป้าขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ยังมีเรื่องราวเบื้องหลังการถ่ายทำอีกมากมาย ที่ป้าจะทยอยเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน การอัปเดตวิดีโอจากช่องของป้าอาจจะช้าไปบ้าง เพราะต้องใช้เวลาเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ แล้วเจอกันใน EP ถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ